รวมรถมือสอง JK นะคะ ในวันนี้เราขอนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกับรถเก๋งบ้านๆนะคะ เป็นรถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นค่ะ วิ่งได้ปกติใช้งานกันแดดกันฝนกันลมกันได้สะดวกขนของก็ได้เยอะนะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานดีค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ราคา 59,000 บาทค่ะ รถสวยสภาพดีเลขไมล์ 188,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ค่ะเป็นรถ Honda City ปี 03 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เบนซินนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ห้องเครื่องตามนี้เลยค่ะทุกท่าน ท่านใดถูกใจหรือว่ากำลังมองหาไปใช้กันอยู่ ท่านสามารถโทรคุยสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ท่านนัดไปดูตัวจริงได้เลยค่ะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ จะได้อัปเดตสถานะของรถว่าขายไปแล้วหรือยังด้วย เพราะ admin ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ